ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
อะไรเงี้ยคิดว่าอย่างนั้นไง
อ๋อ
ไม่ใช่ใช่ปะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
แล้ว โรดี้นี่ชอบรอนเหรอที่อยู่รักชอบติดตัวติดกันเนี่ยใช่ปะ
<laughs> ถ้าพูดตามตรงก็ใช่ครับผมชอบพี่รอนมานานแล้วครับ
ฮะ ฮะ
ก็คือเอง
ฮะ
มีประเด็นกันสองคนนี้คือ
เฮ้ยว่าอะไรไอ้เหี้ย
ใช่ปะ มีประเด็นกันมีประเด็นกันนานแล้วที่สาเหตุที่ไปไหนไอ้รอนไปไหนเองก็ตามไปถูกปะ
ใช่ครับเพราะว่าผมต้องดูแลเขา
อ้าว
ใกล้ๆ
อันนี้คือจากใจถูกไหม
ใช่ครับใช่ใช่เพราะว่าเขาแก่โอทีแล้วผมเ
ใคร ใคร
โอ้โห
ผื่อแบบ
โอ้โห
เขาไปหาเรื่องแก๊งอื่นอะไรเงี้ยผมก็
ไม่มี
เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่อายุเท่าไหร่อะรอนอายุเท่าไหร่
ปีนี้23ครับ
โรดี้19
สัตว์ เหี้ยทำไมต้องเป็นกูเนี่ย
ถ้าให้แต่งงานกันแต่งไหม เดี๋ยวจะมีเนี่ยเอาไหมพร้อมลุงโฟกับพี่ถุง
ไม่ ไม่
<laughs>
ไม่
คุยกันนานยังอ่ะคุยกันนานยังสองคนเราเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่คุยอย่างนั้น ก็รู้จักกันมานาน
ก็คอคาสายด้วยกันทุกคืนไงพี่ ก็อยู่ด้วยกันมานานนานอยู่
ไอ้ที่นี่
ไม่ละคือเรา
ไอ้นี่มันก็
คืออยู่ด้วยอ่ะรอนน่ะคิดว่าอยู่ด้วยแบบพี่น้องแต่ไอ้โรดี้มันคิดไปอีกเรื่องหนึ่งนะ
ถูกพี่ถูก
ไอ้ผมไม่ใช่แนวนี้
สาเหตุที่ติดกันเนี่ย
ไม่ใช่แนวนี้ฮัลโหลพี่
ถูกไหม
ถ้าสรรหาทำนะเว้ย ไอ้เหี้ย
ก็คุยกันมานานแล้วเนี่ยไม่บอกกันตรงๆอ่ะ
ผมก็เขิน
เออ เนี่ยเสื้อก็เสื้อคู่เนี่ย
พี่ดูที่มือดิ
เออ ตัวเองยังไม่รู้ตัวเหรอรอน นะเรายังไม่รู้ตัวเหรอว่า
ผมไม่ได้ใส่คู่มัน
อ่ะแล้วเขินทำไมนะเขินทำไมนะ
ไอ้สัตว์
เสียอาการแล้ว
เขินทำไมอ่ะ
สีก็สีเดียวกัน
ไม่ได้เคย จะรู้
หรือเอาเขินเฉยเลยเอาไอ้เหี้ยเขินเฉยอ่ะเอา
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่ได้เกิดอะไร
คือบอกไม่คิดอะไรแต่เขินคืออะไรเนี่ย
รู้สึกว่า
อ๋อ
เอาเก็บว่า
อ่ะ คืออะไรเนี่ย รองเท้าก็สีขาวเหมือนกัน
โอ
เอ้อเว้ย
เขีย เจออะไรวะเนี่ยว่าแล้วต้องมีอะไรแน่ๆเลยเรียกมาสัมภาษณ์เนี่ย ปวดหัวว่า
เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้เราคุยกันไปสักพักแล้วกันเดี๋ยวอาจจะมีงานแต่งเพราะว่าลุงฟัวกับค้างไว้อยู่เรื่องงานแต่งอ่ะกับพี่ถุงอะ
ว่าแล้วทำไมมันมีอะไรวะ
โอเคไหมพี่รอน
ไม่โอเคไม่โอเค
ทำไมอ่ะ
ไม่ถนัดว่ะมนรักฟักทองไม่ค่อยถนัดอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ย กินเฉยเลย อยู่วันนี้ไม่แต่เรื่อง
ตัวซื้อเรื่องเลยปะ
วะเนี่ย
โรดี้นี่ตัวซื้อเรื่องเลยอะ
และพวกกูแค้นเอาไว้ข้างในปล่อยให้รอยบาดแผล เยียวยาหัวใจเอาไปก่อนเอาไว้ก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน Yeah.